นายกอิง คุณหนูอิง หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและพรรคเพื่อไทยอยู่ในอาการ คางเหลืองแล้ว จะนำไปสู่ความตายทางการเมือง เพราะการลงมติ ให้ใบเหลืองนั้นคณะกรรมการการเลือกตั้งลงคะแนนกัน7-0เอาละครับท่านที่เคารพทุกท่านครับก็ แสดงความคิดเห็นเรื่องน้ำท่วมไปแล้วตอนนี้ก็เข้าสู่ เรื่องการเมืองอีกสองเรื่องพอพี่น้องก็ถามมาผมก็จะต้องตอบไป เรื่องที่หนึ่ง ที่ถามมาก็คือว่า หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและพรรคเพื่อไทย จะตกอยู่ในสถานะอย่างไร เมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง มีมติ ให้ กกต.จังหวัดปทุมธานี ดำเนินการ เอาผิด นายกเทศมนตรี เทศบาลธัญบุรี นายกฤษดา หลีนวรัตน์เนี่ย หรือนายกเบี้ยวเนี่ย ให้ดำเนินคดีอาญา เพราะ ร่วมกันทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรม สั่งเมื่อวานนี้ครับ ดังนั้นก็ต้องบอกกับพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั่วประเทศ และพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานี ที่จะไปเลือกตั้งกันในวันที่ 22 กันยายน เรื่องนี้ไม่ใช่นายกเบี้ยวหรือนายกฤษดาเนี่ย จะถูกดำเนินคดีอาญา คนเดียวนะครับ เรื่องนี้ส่อ ไปถึงอาการเป็นหรือตายของนายกรัฐมนตรีอิง คุณหนูอิงเนี่ย แล้วส่อไปถึงการจะอยู่หรือไม่อยู่ของพรรคเพื่อไทยด้วย เพราะกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งให้ใบเหลือง นายชาญ ผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.ของพรรคเพื่อไทย ทำทุจริตการเลือกตั้ง ทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรม เนื่องจากไปจัดเลี้ยงเพื่อจูงใจ ให้คนไปเลือกตัวเองจัดเลี้ยงในวันที่ 8 มิถุนายน ผู้ไปเรียมประธานว่าผู้ไปร่วมงานเลี้ยง ก็มีคุณพ่อของนายกอิง และก็คุณหนูอิงในวันนั้นเป็น หัวหน้า พรรค เพื่อไทย เมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ดำเนินคดีอาญา กับคนจัดงานเลี้ยงก็คือนายกฤษดา หลีนวรัตน์ นายกเทศมนตรี เทศบาลธัญบุรี ในข้อหาสนับสนุนช่วยเหลือนายชาญ ผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยจัดเลี้ยงเพื่อจูงใจให้คนไปลงคะแนนเลือก นายชาญผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทย ทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรม เรื่องนี้มีโทษอาญานะครับ โทษอาญาจำคุกตั้งแต่1 ปีถึง10 ปี ให้ตัดสิทธิ์เลือกตั้งอีก10 ปี นายกเทศมนตรีเทศบาลธัญบุรีเป็นคุณพ่อของสสพรรคเพื่อไทยด้วย พรรคเพื่อไทยมีสส1 คนก็ลูกของนายกเบี้ยวนี่แหละ และที่สำคัญไปกว่านั้น ในวันที่มีการกระทำความผิด วันนั้น หัวหน้าพรรคเพื่อไทย และคุณพ่อ ของหัวหน้าพรรคเพื่อไทย อยู่ร่วมในเหตุการณ์ การกระทำความผิดนั้นด้วย แล้วการอยู่ร่วม ในเหตุการณ์ การกระทำผิดเลือกตั้ง เป็นการทุจริตเลือกตั้ง จัดเลี้ยงจูงใจ ทำให้การเลือกตั้ง ไม่สุจริตและเที่ยงธรรม มันจะมีผลกระทบต่อหัวหน้าพรรคเพื่อไทย กับพรรคเพื่อไทยอย่างไร ในทางกฎหมายครับ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยไม่ยับยั้ง หรือไปส่งเสริมให้เกิดการกระทำผิด ให้การเลือกตั้ง เป็นไปโดยไม่สุจริตนั้นเป็นเหตุ ให้ต้องถูกดำเนินคดีอาญาและนำไปสู่การยุบพรรค ในข้อ 20 ของเหตุของการยุบพรรคการเมือง ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า หัวหน้าพรรค หรือกรรมการบริหารพรรคการเมือง มีส่วนรู้เห็น หรือ ไม่ยับยั้ง กรณีที่มีผู้สมัคร ทำให้การเลือกตั้งนั้น ไม่เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรม เป็นเหตุให้ยุบพรรค และดำเนินคดีอาญากับหัวหน้าพรรค ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาตรา 132 วงเล็บ 3 ประกอบกับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง มาตรา 92 วรรค 1 วงเล็บ 2 นายกอิง คุณหนูอิง หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและพรรคเพื่อไทยอยู่ในอาการ คางเหลืองแล้วจะนำไปสู่ความตายทางการเมือง เพราะการลงมติ ให้ใบเหลืองนั้นคณะกรรมการการเลือกตั้งลงคะแนนกัน7-0 7-0 นะครับ และยังให้มีการดำเนินคดีอาญากับผู้จัดเลี้ยง เมื่อวานนี้ออกคำสั่งให้ดำเนินคดีอาญาโทษ ตัดสินจำคุกตั้งแต่1 ปีจนถึง10 ปี ตัดสิทธิ์เลือกตั้งอีก10 ปี ประกอบกับในวันนั้น หัวหน้าพรรคเพื่อไทยรู้เห็นการกระทำนั้นโดยตลอด ตั้งแต่เข้าไปร่วมงานเลี้ยง นั่งรถเมอร์เซเดสเบนซ์ ไมบาคไปกับคุณพ่อ เข้าร่วมงานเลี้ยง ไปถ่ายภาพและขึ้นเวทีปราศรัยที่มีการพูด จูงใจให้คนที่ร่วมงานเลี้ยงนั้นเลือก ผู้สมัครของพรรคเพื่อไทย คำถามก็คือทำไมหัวหน้าพรรค ไม่ยับยั้ง กรณีที่ผู้สมัคร ทำให้การเลือกตั้ง ไม่เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรม หัวหน้าพรรคมีส่วนรู้เห็น มีส่วนร่วม เป็นตัวการร่วมหรือไม่ยับยั้งในเรื่องนี้ เรื่องนี้ถ้าหากว่ามีใครไปยื่นยุบพรรคเพื่อไทยเอาผิด นางสาวแพทองธาร ดำเนินคดีอาญาเช่นเดียวกับนายกฤษดานายกเทศมนตรีเทศบาลธัญบุรีก็ได้ครับ เพราะเป็นหัวหน้าพรรค กระทำผิดเรื่องนี้ ผู้จัดเลี้ยงโดนดำเนินคดีอาญาคนเป็นหัวหน้าพรรครู้ว่า เหตุการณ์ครั้งนี้มันไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายการเลือกตั้งเนี่ย ตัวเองกลับไปส่งเสริมไม่ยับยั้ง แสดงว่าตัวเองก็มีส่วนรู้เห็น ดังนั้นก็ต้องดำเนินการเอาผิดทางอาญาจำคุก แพทองธารชินวัตร 1-10 ปี ตัดสิทธิ์เลือกตั้ง 10 ปี ยุบพรรคเพื่อไทยด้วย เหมือนที่ผมบอกไว้ว่ากรณีนี้เทียบเคียงกับกรณีเดียวกับนายยงยุติยภัยรัตน์ กรรมการบริหารพรรคพลังประชาชนในอดีต ถูกตัดสิทธิ์ พรรคพลังประชาชนถูกยุบพรรค นายสมชายวงศ์สวัสดิ์กรรมการบริหารพรรคหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ ถ้าคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่ลงมติ7-0หลักฐานก็ไม่มัดแน่น และกรรมการการเลือกตั้งยังสั่งให้ดำเนินคดีอาญากับนายก เทศมนตรีเทศบาลธัญบุรีในฐานะ ผู้จัดเลี้ยงด้วย นอกจากนั้นแล้วเหลือเพียงแค่ว่าใครจะไปร้องให้ดำเนินคดีอาญากับนางสาวแพทองธาร หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและดำเนินยื่นคำร้อง ตาม พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาตรา 132 วงเล็บ 3 พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา 92 วรรค 1 วงเล็บ 2 ยุบพรรคเพื่อไทย เป็นไปตามกฎหมายทุกประการ นี่เขาบอกครับ เรื่องนี้เนี่ย อันตรายพอๆกับ ยึดที่ดินวัด ครอบครองที่ดินวัดเลยล่ะ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับเรื่องนี้ทีมกฎหมายของพรรคเพื่อไทยนี่พยายามปิดเงียบตลอด ไม่ยอมพูดเรื่องนี้ไม่ยอมเอ่ยเอื้อนเรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องที่หวาดเสียวมาก เนื่องจากหัวหน้าพรรคของตนเองนั้นอยู่ ในระหว่างที่มีการร่วมกันกระทำความผิด ทุจริตเลือกตั้ง ทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรม ท่านทั้งหลายครับ นี่คือ เหตุ ที่ทำให้ พรรคเพื่อไทยไม่กล้าพูดถึงเรื่องนี้ แต่ ฟ้ามีตาครับ ได้ข่าวว่าจะมีการไปดำเนินการ ยื่นคำร้อง ให้ดำเนินคดีอาญาทุจริตการเลือกตั้ง กับนางสาวแพทองธารหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และจะไปยื่นคำร้องให้ยุบพรรคเพื่อไทยในกรณีนี้ ไปยื่นวันไหนผมไม่รู้แต่รู้แล้วว่า มีคน กำลังจะไปยื่นเรื่องนี้แน่นอน ดังนั้นก็ต้องบอกกับพี่น้องชาวปทุมธานีนะครับเงินที่ใช้ในการจัดการเลือกตั้งนายกอบจ.ในแต่ละครั้งนี่ หลายล้านนะครับ และเงินพวกนี้ก็เป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเอาไปจัดการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งระดับชาติการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นก็เป็นเงินภาษีนะครับ ดังนั้นต้องแจ้งกับพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีว่า นี่ครั้งที่สองแล้ว ที่ต้องเลือกครั้งที่สองเพราะมีการ ทุจริตการเลือกตั้ง ทำให้การเลือกตั้ง ไม่เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ดังนั้นจึงฝาก พี่น้องชาวปทุมธานีว่าเลือกตั้งครั้งนี้เอาให้มันสุจริต และผมก็ดีใจนะครับที่พี่น้องชาวปทุมธานีต้องการจะปกป้องเงินที่เขาใช้ในการจัดการเลือกตั้งให้มันได้ประโยชน์สูงสุด ให้ได้ตัวนายกอบจ.เร็วที่สุด เพราะน้ำเหนือกำลังไหลมาแล้ว ต้องการคนไปช่วยในการป้องกัน เหตุน้ำท่วมไปช่วยในการบรรเทาความเดือดร้อนหาคนมาสั่งการ น้ำเหนือกำลังจะไหลมา ถึงปทุมธานี ไม่ต้องการให้เกิดเหตุประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนปี 2554 ดังนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้ต้องสำลิดผล เมื่อการเลือกตั้งครั้งนี้สำลิดผลผมยินดีนะครับที่พี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีเขารวมตัวกัน ตั้งเป็นองค์กรตรวจสอบการทุจริตการเลือกตั้งนายกอบจ.ในครั้งนี้ เพราะเขาไม่ต้องการจะเลือกใหม่อีกแล้ว เลือกแล้วต้องได้เป็นไม่ใช่เลือกแล้ว ชนะแล้วยังเป็นนายกอบจ.ไม่ได้เลือกไปก็ไม่มีประโยชน์ ดังนั้นเขาก็ไปดำเนินการตั้งองค์กรตรวจสอบและตอนนี้เห็นว่ามีองค์การทหารผ่านศึกก็เข้ามาร่วมด้วย พี่น้องชาวทหารผ่านศึกที่อยู่ในปทุมธานีก็เข้ามาร่วมด้วยเพื่อจะไปประจำหน่วยเลือกตั้งต่างๆไปดูซิว่ามันมีการทุจริตไหม นับคะแนนถูกต้องไหม มีการซื้อเสียงไหม ขานคะแนนถูกต้องไหมเพราะถ้าหากมีการทุจริตขึ้น ในหน่วยเลือกตั้งอีก เดี๋ยวก็ไปฟ้องกันไปร้องกันไม่ได้ตัวนายกอบจ.สักที ต้องเอาตัวนายกอบจ.ให้ได้ตอนนี้ต้องมีให้ได้เพราะน้ำเหนือกำลังไหลมาแล้ว ดังนั้นท่านทั้งหลายครับต้องช่วยกันพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีที่เข้าร่วม ในการตรวจสอบ การเลือกตั้ง ให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ตรวจสอบที่ว่าใครทุจริตก็จับไปครับพี่น้องครับ โทษก็จำคุก1 ปีถึง10 ปี ตัดสิทธิ์เลือกตั้ง10 ปี ร่วมกันตรวจสอบการทุจริตเพื่อให้การเลือกตั้งนั้นสุจริตและเที่ยงธรรมและจะได้ตัวนายกอบจ.มาบริหารแก้ปัญหาน้ำท่วมทันสถานการณ์ นี่ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีนะครับ เห็นว่ารวมตัวกัน ได้จำนวนหลายพันคนเพื่อจะเข้าไปตรวจสอบตามหน่วยเลือกตั้งต่างๆให้การเลือกตั้งครั้งนี้ไม่มีการซื้อเสียง ไม่มีการทุจริตและต้องฝากเตือนเจ้าหน้าที่ด้วย เอากรณีของนายกเทศมนตรี เทศบาลธัญบุรีเนี่ยมาเป็นกรณีศึกษา นี่แค่จัดเลี้ยงนะครับยังถูกคดีอาญาแต่ถ้าท่านไปทุจริต ไปให้มีการเวียนเทียน ไปให้มีการทำไพ่ไฟลงคะแนนแล้วลงคะแนนอีกหรือ ปล่อยให้มีการ ซื้อเสียงในหน่วยเลือกตั้งหรือท่านกล้าหาญในการไปกาคะแนนเขียนคะแนนเอง อย่างที่เขาล่ำลือกัน คุกอย่างเดียวนะครับ ไม่มีใครจะช่วยเหลือท่านได้นะคุกอย่างเดียว ดังนั้นร่วมกันทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ฝากพี่น้องชาวปทุมธานีด้วยนะครับ เอาละครับท่านที่เคารพทุกท่านครับก็มาถึงเรื่องหลัก เรื่องหลักก็คือเรื่องคลิปเสียง ที่ถูกเปิดออกมาเมื่อวานนี้